ย
<laughs> เอาออกมาแล้ว
เอาเอาแล้วเหรอ
<laughs> วันนี้นะครับเป็นวันแรกของของพี่น้ำตาลนะครับ เป็นการเอ่อ sign up เข้า SocialCam นะครับ แล้วชีก็หลงรักผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่า
ดาวค่ะ
ไม่ใช่
พิมพ์ทองไง
<laughs> พิมพ์
ดาวพิมพ์ทองไง
<laughs> แหมดุดดาวเลยเหรอ
ไม่ใช่ดุดดาว
อะไรก็ไม่รู้ครับ แบบเพ้อมากวันนี้นะครับ
สวยมากจริง
แล้วแล้วถามว่าทำไมน้ำตาลไม่ไปเล่น SocialCam กับเขาล่ะครับ ไม่มั่นใจในหนังหน้าค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ดูคนนี้ไง
ดูดูดู
เดี๋ยวก่อนมันโหลดช้านะ
ครับเราวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับลืมรายงาน
ทำวิชาเรดิโอนะคะนี่คนนี้คนนี้เดี๋ยวก่อนนี่นี่เห็นปะเห็นปะ
ตั้งแต่ คนต่างหมด
โอ้ยไม่เห็นอะช่าง
ครับวันนี้เราก็นัดกันตอนแรกก็สิบโมงนะครับ หรือว่าเที่ยงครับตอนหลังเตลิดไปบ่ายสองครับ
เพราะว่าไม่ไหว
ไม่หัวผมตื่นมาก็เที่ยงแล้วครับ แต่ผมอยู่บ้านนะเฮ้ยสิวขึ้นอะแบบแดงมากอะ
หน้าป่วยเนาะ แล้วก็ยังจะกล้าโชว์ยังจะยังจะ
ไม่เป็นไร
Socialcam นานไปแล้วพอ
<laughs> เออโอเค ก็เนี่ยแหละครับประเด็นวันนี้คือมี SocialCam แต่ไม่กล้าเล่นนะครับ เพราะว่าไม่มั่นใจในหนังหน้าครับ ผมก็สมัครไว้ไว้ดูคนอื่นเขาไม่ได้เล่นเอง
นะ
ไม่แน่วันหนึ่งอาจจะเล่นขึ้นมาก็ได้นะครับ ใช่ไหมน้ำตาล
เล่น ต้องเล่น นี่ไงเล่นแล้วนี่ไงโชว์หน้าจริงเลย
โอเค อันนี้เป็น YouTube ครับไม่ใช่ SocialCam ครับ เราเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะ
เอาเหรอ
YouTube เอ้ย SocialCam นะครับ โอ้ยเหนื่อย กลับปีหน่อย
พอแล้ว
กลับปีหน่อยกลับปีหน่อยกลับปีหน่อย
ค่ะกล่าวปิดนะคะ ตอนนี้ก็นี่คือหน้าจริงๆ หน้าที่แท้จริงเลยนะคะ ไม่มีเครื่องสำอางใดๆ แม้แต่ครีมโลชั่นอะไรเลย
ปิด jingle สถานีหน่อย
ปิด jingle ว่าอะไรวะ สวัสดีค่ะ <laughs> Bye good night
บายบาย
พอ
กดดิ